แค่เดินก็ยากอยู่แล้ว มาแบกเคียงขึ้นเข้าอีกไหม บัดเนี่ย
แล้วปลูกต้นไม้
น่ะ <laughs> คักจัง โทษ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  คักจังบ่บัดเนี่ย น่ะ โอ้ย
ฝากกดติดตาม RAI NANG LOENG กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่บ่ให้พลาดคลิปต่อๆไปเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ
พี่น้องสวัสดีครับนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ RAI NANG LOENG ครับผมนะครับ วันนี้ผมก็มากับทีมงาน 7 คนนะครับ ไปตัดหญ้าบนเขากันว่าเนี่ย
เออบนเขาครับ แม่นครับ
โอ้ย เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูหน้างานนะครับ
ทั้งแตนทั้งตอ
โอ้ ทั้งแตนทั้งตอนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็เพิ่งลงมาจากเขานะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องขึ้นไปดูบนเขาหน้างานรายวันในเกาหลีนะครับ ว่าสภาพหน้างานนี่เป็นแบบไหนนะครับ เพิ่งอันนี้ตัดเสร็จไปแล้วเนาะ เออ โอ้ ไปพี่น้อง บ่ต้องเสียเวลา ก่อนไปดูคลิป ฝากพี่น้องกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ไว้นะครับ เพื่อกดติดตามเด้อพี่น้อง เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ โอ้ย บ่ผิดบ่ถูกพี่น้องเอ้ย เมื่อยจังนะครับ หลังจากตัดมานะครับ ไปดูคลิปกันเลยพี่น้อง ไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดูนะครับ มาดูหน้างานในวันนี้พี่น้อง เด้อพี่น้อง มาอยู่บนยอดดอยเพียนะ จ่านก โอ้โห โอ้ย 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 เพีย น้องดูข้างหลังพุ้นพุ้นนะ รถจอดอยู่พุ้นนะ พุ้นนะ พากันตัดหญ้าขึ้นมาพุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ กว่าจะตัดขึ้นถึงยอดพี่น้องเอ้ย ดูนะครับ ย้อนว่ายากมาเกาหลี อยากได้เงินเข้า กว่าได้เงินมันก็บ่แม่นงานง่ายคือกันครับ เอาหน้างานมาให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ พุ้นนะ จากตีนเขาข้างหลัง บ่รถจอดพุ้นนะพี่น้อง ตัดขึ้นมากว่าเตถึงอะ โอ้ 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 โอ้ย พี่น้องดูแต่ปลายเข้าฮึบเพียบเพียนะครับ พุ้นนะ ฝั่งพุ้นก็ยังรอพุ้นนะ พุ้นนะ ทีมงานก็พากันตัดอยู่พุ้นนะพี่น้อง เกาหลีมันทำไรพุ้นนะ มันก็ยืนเล็งอย่างเดียวละพี่น้อง นี่ละหน้างานในเกาหลีอะ มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ดูกันพี่น้องเอ้ย เพีย วันนี้ผมเองก็บ่ได้มีเวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูเท่าไหร่หรอกครับ นะครับ เนี่ย โอ้ย หมดแต่เมื่อยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ดูแต่ทีมงานพุ้นเนอะ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ตาย ตาย กว่าจะได้เงินเข้าพี่น้องเอ้ย นะครับ เนี่ย เมื่อยเมื่อย โอ้ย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  เกาหลีก็ฮ้องจักจักจักอยู่พุ้นนะ เร่ง นะครับ เนี่ย น้องชาย นก เพชรบูรณ์ สะได้ พุ้นนะ แตนดอด หน้าปูนหน้าบวมหมด <laughs> โอ้ย สะได้ หน้างานไหนบ้างเนี่ย บอกพี่บอกน้องให้ดู
โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่ไหวพี่น้อง ตาย ตาย ตาย
ย้อนอยากมาเกาหลี พุ้นนะ
ย้อนจะได้เงินเขา
พุ้นนะ พี่น้องเอ้ย ดูบ่แม่นเฮียดินะ อยากตาย โอ้ ตาย พุ้นนะ เห็นคนงานนั่งพักก็ฮ้องจักจักจัก พุ้นพี่น้องเอ้ย เกาหลีเกาดัก ตาย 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 โอ้ย เนี่ย อยู่ในป่าสัตว์นี่แหละ โอ้ น้ำก็พากันเอาขึ้นมาขวดเดียวบัดเนี่ย โอ้ย
กินบุเรเครื่องขวด
โอ้ย พุ้นนะ พุ้นนะ บ่าผมตัวเลยสะได้พุ้นนะ ดูแต่ตัวตีนเข้าพุ้นเนอะ ไม่แหละ นะ ทีมงานนะ นะ อ้าย พี่น้อง โอ้ย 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 เนี่ย แบกเคียงตัดหญ้าก็พอแห้งอยู่แล้ว เดินขึ้นทางสันๆ นะ น้อง พุ้น ยืนสั่งการอยู่พุ้น พุ้นนะ เกาหลี พุ้นนะ คนบ่ไหวก็ยืนเจ้าแล้วบัดเนี่ย พุ้นนะ โอ้ย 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 คัก คัก เอ้ย เอาหน้างานมาให้พี่ให้น้องได้ดูนะครับ หน้างานจริงๆ เลย หน้างานแท้ๆ เลยแหละวันนี้ ของแท้ เฮ้ย นี่พี่น้องครับ พอตัดถึงบนยอดเขาแล้วก็ตัด วนตัดลงไปแล้วพี่น้อง พุ้นนะ คนตัดขึ้นมาก็ตัดขึ้นมายังบ่สุดนะครับ ส่วนทีมผมเองก็เริ่มตัดลงไปแล้วพี่น้องนะครับ พุ้นนะ บังปลาอยู่พุ้นคนหนึ่ง นี่คนหนึ่ง พุ้นนะพี่น้อง พี่น้องเห็นถนนข้างหลังบ่ครับ พุ้นนะ ตัดลงไปหารถพุ้นนะ โอ้โห พี่น้องดูเหอะ สภาพหน้างานนะครับ มาพี่น้องได้ดูกันนะครับ ว่าตัดหญ้าบนเขาในเกาหลีใต้เป็นยังไง พี่น้อง นี่แหละครับ ตัดป่าสนนะครับ นี่ น้องเห็นบ่ครับ ต้นสนที่เขาปลูกไว้นะครับ ตัดหญ้าออก โอ้ พุ้นนะ นี่ ตอแตนก็ลาย น้องพุ้นก็โดนไปแล้วนะครับ นะ บนยอดเขา น้ำเขียวริ้วๆ พุ้นนะพี่น้องเอ้ย คักขนาด เดี๋ยวหนุนพุ้นไหมลูกหนึ่งพุ้นนะ เฮ้ย พุ้นนะพี่น้อง บุกป่าไปพุ้นนะ เนี่ย อยู่ในป่าพุ้นนะ เดินอ้อมเพื่อขึ้นไปบนยอดเขาพุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ บุกป่าฝ่าดงไปพุ้นนะ ดูต้นส้นเขา นี่ละ ย้ายมาก็เป็นแบบนี้แล้วพี่น้อง โอ้โห ตาย กว่าจะได้เงินเขาอะ พุ้นนะ พุ้นนะ มันก็สูงลิบๆ พุ้นนะ
올라가고 있어요. 예.
เฮ้ย ลุย <laughs> โอ้ ตาย <laughs> 가자, 가자. พุ้นนะ โอ้ย ตาย อ้อมตีนเขาเดินไปบนยอดเขาพุ้นนะ พุ้นนะ โอ้โห น้องเอ้ย นี่ละ ทำงานในเกาหลีอะ เจอทุกรสชาติพี่น้องเอ้ย อะไรบ่เคยเจอก็ได้เจออะ โอ้ย กล้องก็มัว ใส่ในกระเป๋าก็เหงื่อออกเปียกหมดแล้ว พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้โห ตาย ตาย แค่เดินก็ยากอยู่แล้ว มาแบกเคียงขึ้นเขาอีกไหม บัดเนี่ย พุ้นนะ <laughs> คักจัง โถ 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 คักจังบ่บัดเนี่ย พุ้นนะ โอ้ย <laughs> โอ้ย เออ คักจัง นะ ขึ้นบนมายอดเขาพุ้นนะ พุ้นนะ คักจังบ่บัดเนี่ย นะ เฮ้ย นะ นะ โอ้ เนี่ยพี่น้อง ทำงานเกาหลี ดูเอา พุ้นนะ เอ้ย สั่นฮะดิ่งๆ พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ พากันเดินขึ้นมาตั้งแต่ข้างหลังพุ้นนะ มองไปบ่เห็นทางเดินซ้ำ พุ้นนะ ตัดฝั่งพุ้นเสร็จมาแล้ว เดี๋ยว โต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  พี่น้องเอ้ย ย้อนอยากได้เงินเขาอะ ดูความลำบากพี่น้อง โอ้ย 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 ถึงยอดเขาอยู่แล้ว โอ้ย ตาย ชีวิต พี่น้อง คิดเอาครับว่าแต่ตัดขึ้นมาถึงบนยอดดอยอะ คิดดูเพื่อว่ามันสูงหรือมันต่ำ โอ้ โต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  เอ้ย ว่าไงระยะเอ้ย สไดแล้ว โอ้ย พูดนะ พูดนะ ว่าแต่ขึ้นมาบนยอดดอยได้ โอ้โห คักจังพูดนะพี่น้องดูเอาเถอะครับสูงบ่สูงฮะ ตัดหญ้าขึ้นมากันนะ พูดนะ ฟังพุนมา ตัดไปละ โอ้ ตัดฮะดิ้งดิ้งพี่น้องเอ้ยพุนนะต้องตัดลงไปบัดเนี่ยพุนนะตัดไปห้าคลองน้ำพุนนะ พุนนะ โอ้ครับ พุนนะผู้หญิงก็เป็นคนแบกน้ำ ตามผู้ชายตัดพี่น้องเอ้ย โอ้ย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 เอ้ย เสียดายงานในเกาหลีเป็นไง
ก็มาได้2 เดือน
เป็นไง
อยากกลับบ้าน <laughs> ไม่ถูกรางวัลสักที
โอ้มันคือยากแท้เนาะความสำเร็จนั่นเนาะ
ครับ
โอ้โห เนี่ย ดูผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงก็ต้องแบกน้ำ ตามนะครับ เพื่อ โอ้ พูดนะพี่น้องกวยตัดลงไปบัดเนี่ย
ขึ้นมาได้ยังไง
โอ้โห พูดนะ ตัดนะดิ้งดิ้ง
เที่ยงแล้วเนี่ย
ตาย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 
โอ้
เออ โอ้ นี่พี่น้อง หน้างานในวันนี้ โอ้โห คักจัง นะครับ ในที่สุดก็ หมดเวลาแล้วพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับ เนี่ย โอ้พากันเดินลงเข้าแล้วบัดเนี่ย เคียงวางไว้พุ่นนะ มือค่อยมาต่อว่าสัน ผมมาเร็ว เออ พุ่นนะ อะไรสระยะ สระวันเนี่ย
ตายครับ
โอ้โหเปียกหมดเลยเนาะ
เรียบกันเลยครับ
บ่แม่นมันบ่แม่นเงามันบ่มันเป็นยางตายมันบ่ <laughs> โอ้โห พูดนะแต่ละคนนะ สนับแข็ง
ถามตัวเอง
พูดนะ โอ้โห ตัดจนฮอตนะยอดเข้าพี่น้องเลย พูดนะ พากันเดินลงแล้ว
ปังคลิปนี้ปัง
พูดนะ
ขึ้นได้ยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยดูเงี้ย
เออ นี่ละพี่น้อง หน้างานรายวันในเกาหลีนะครับ มีทุกรสชาตินะครับ ผมเองก็เอาหน้างานมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้ดูนะครับ ให้คนที่กำลังดูได้คิดไล่ๆนะครับ ว่าการมาเกาหลี มันบ่แม่นเรื่องล้อเล่นพี่น้อง นะครับ มาแล้วก็ให้ตั้งใจเฝ้าทำเฝ้าเก็บนะครับ ผมเองก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลายสำหรับพี่น้องหลายๆคนสำหรับการตัดสินใจ ที่มาเกาหลีนะครับ งานมีทุกรูปแบบงานมีทุกรสชาติพี่น้องเลย พูดนะ พี่น้องมองไปทางหลังพูดนะครับ เนี่ย โอ้โหโอเคพี่น้องเดี๋ยวตัวกลับบ้านก่อนครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวก่อนพี่น้องก็จากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม RAI NANG LOENG เข้าไปนะครับ เพื่อที่ว่าบ่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็เอาหน้างานมาให้พี่น้องได้ดู นะครับ ว่ามันทรหดมันโหดปานใดนะครับ โอเคพี่น้องไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายเดินลงเขาก่อนครับผม <laughs>